แฟนหลาย เฮ้ย LG โอเค
เฮ้ยเอ้าโอ้โหมันอยู่
ข้าง
ข้างรั้ว
ตาย อุ้ยสไนมองไม่เห็น อุ้ย
อู้
โดนทีเดียวกับพี่เลย
โชวิเวียนดัก
ว่ามันนอนนะพี่นอนมันนอนใต้รถ ตาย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 
โอ้ยิงมันไม่โดนเลยใต้รถ
ตายตายแล้วใต้รถ ตาย อุ้ยโอ้ระเบิดใครวะเนี่ย ป่าได้แย่มาก ตายตายสอง ตาย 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 อุ้ย
แม่งวิ่งกันโคตรไวเลย มากันไวว่ะ บน ขวา ขวาล่าง
หนูเคลียร์ให้ ตาย อุ้ยระเบิด
ระวัง เอ้ยมันอยู่ใต้รถนี่หว่า
โอ้ยหนูตาย ตาย คาสโมกปิดไว้เนี่ยแม่งออปชั่นเยอะชิบหาย โอเคโอเค option มันเยอะว่ะพี่แม่สโมกปาระเบิดอะไรโดนหนูรัวๆเลยตาย ตายรัวๆ อุ้ยโหตายตัวเดียวเอง มันไม่ตายคู่วะ ตาย
ตายดินี่
เออด่ามันพี่ แรงอีก แรงอีกอ๋อแรงอีกอ๋อแรงอีก
RPD
อ๋อแรงอีก แรงอีกอ๋อ แรงอีก อ๋อแรงอีก
เอ้า โอ้โหฝาทะลุกันมาหมดเลย
อ๋อ อ๋อแรงอีก อ๋อ ไอ้
ไม่มีใครคุมขวา
ตอนจังไรยิงได้อย่างเยอะตอนจริงจังแม่งยิงไม่ได้เลย ตาย คุมขวาอยู่พี่ ตาย ตาย เฮ้ยใครมา ตาย
โอ้ยแม่งเอาสไนยิงมาจากข้างบน
โอ้ ย ตาย อุ้ยแม่งสวน
สองแม่ง
มาเปล่า มาเปล่า ไม่มาวิ่งนะ กูวิ่งนะกูวิ่งนะอ๋อ แรงอีกอ๋อ จังไรนะยิงได้เยอะจริงๆตอนจริงจังอะยิงไม่ได้เลย อ๋อ สวยพี่ทีมทำได้สวย เดือดไหมพี่เดือดเนาะโห30 คิวครึ่งหนึ่งโหฟ้าไลแม่งมันว่ะ
แต่ มา
เฮ้ยมันเล่น AK47 กันวะพี่
ทำเฟสนะ
มีเฟซให้ทำด้วยเหรอ
เฮ้ยแต่มันเล็งง่ายนะ ยิงโคตรแรงเลย มีเฟสจะเล่นแมตช์หนึ่ง
ไม่ตายสวย ตาย
โอ้
ตาย
ยแล้วทำไมเพื่อนไม่ช่วยล่ะ
โทษพี่หนูเอง ตาย
ไม่ข้างบน
ตาย
เพื่อนแม่งซุ่มอยู่
ตาย ตาย
เพื่อนไม่เอาเลยอะ
ตาย จริงจังหรือจริงโจ้ครับเนี่ยฮัลโหล ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวย จะเปิดนิวเคลียร์ได้แล้วพี่เมื่อกี้ ไม่ใช่ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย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 สวยสวย อุ้ยโอ้โห เห็นแต่ตัวฟ้าไม่เห็นตัวเหลือง เฮ้ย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 ตาย โอ้ย AK47 ยิงโหดเว้ยยิงโหดเว้ย
เออไอ้47ตัวนั้นยิงโคตรโหดเลย
มาดิ โอ้โหยิงแรงจัด AK47
โอ้ยโดนสวนโดนสวน
ไม่ไหววะพี่
โคตรแรงเลย
แม่งลุมมาดิ
47อะ อู้
ตาย
อยู่หน้าบ้านเราอะ
อุ้ยยิงไม่ทันมันต้องตัด30แต้มก่อนพี่
เพื่อนเราไม่บุกอะ
บุกให้ ตาย ตายตาย อติไปคุ้มมากยิง3ตัว <laughs> มาอะไรเอาแต้ม30ก่อนจะได้แบบไหลยาวๆเลย ยาวนี้กูจอง ระเบิด โอ้โหสไนนึกว่ามันฝั่งมันมีเห็นแต่ AK47 ตาย ตาย สวย เฮ้ย โอ้โหจะ reload กระสุนหน่อยข้างหน้าก็มาข้างก็ยิง บนมีไหมไม่มี ดักนี่ไง
บนไม่มี ยังไม่เห็น เอ้าแล้วเพื่อนไม่ยิงวะ
ตาย โตโดโดพี่เออระเบิดไง ยิงปุ๊บระเบิดปั๊บเลย
โดนเรียบร้อยโดน
ข้างไง
จุดหมาย ทางขวามา
ตาย โอ้ไม่โดนอะไรวะหน้าขาดนัดเดียว
โอ้ยแม่งตะไหลเข้ามาโดนลูกซอง โดนลูกซองชาร์จครับ
คัดดาบพี่ คือบนบ้านมั้ง ฟันชิงชิงวะ
ตายแล้ว
โอ้โหหนูตาย ตาย เอาลูกซองข้างหลังข้างหลัง ออกมาไงมาวะน่ะ
โอ้ย โอ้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 ยเหี้ยแม่งเอาปืนในนี่ยิง
ตาย โอ้ไม่ตาย เจ็บหนัก
มันยังถืออยู่อีกเหรอวะปืนในเนี้ย
เลเซอร์เลเซอร์โอ้ย ติดบันได ตาย ตาย ตาย
แม่งซุ่มอยู่ข้างบ้าน
โอ้ย เหลือสามตัวเหลือสามตัว ตายเปิดอติโอ้โหเปิดอติยิงไม่ได้
โดนขวา
สวยสวยสวยชนะชนะ
นี่ไงเก็บให้
วู้ เอสเกตต้นเกมไง late game ยิงไม่ได้เลย <laughs> ได้แค่ต้นเกม <laughs> ไหนดูผลงานหน่อยผลงาน24 kill โอเคน้อยกว่าตาแรก <laughs> น้อยกว่า
โหดเกิน
ได้แค่ต้นเกมพี่ late game โดน AK C7 C7 อย่างเดียวเลยพี่ดินมา สวัสดีครับพี่ ขอสุ่มรูปตาก่อนนะพี่แป๊บนึง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนูสุ่มรูปตาแป๊บนึงนะ
เอ้ยได้แล้วลูกเต๋า
พี่ปักได้แล้วอ่ะโห
เอ้า
พี่ปะได้เหรอนี่หนูสุ่มเลยไง
อัดไม่ อัด
เออ
อัดไม่ใช้ไอ้นี่อ่ะ
อะ ใช้อะไรพี่
นี่มัน
ดูได้แล้วดูได้แล้ว
อ๋อผมยังไม่กดหรอก
เรียบร้อยได้คนสอง น้องนายเหรออ้าวได้โกโจแล้วพี่ เล่นทีมได้แม็กกับฟันไลน์น้องนายเซ็ตเลย พี่ใช้โกโจแล้วโกโจซาโตรุโคตรเท่อะดูภาพปิดตาเหมือนเลยอะ
มันไม่ใช่โกโจ
มันคือโกโจน้อง <laughs> โกโจ พี่ดูมากลางอาณาเขตอะ กลางอาณาเขตไร้พรมแดงอะหรือเปล่าวะชื่อนี้บอกวะ <laughs> จำไม่ได้ไม่ดูนาน
ไม่เคยดูเลย
<laughs> โกโจพี่โกโจ
ไม่เคยได้ยิน
<laughs>
โกโจ
แล้วสุ่มสี่คนจะเจอไหมเนี่ย
พี่ตีใส่ 49 หน่อยครับ
เจอมันต้นแรงมันต้องมีคนกดโซโล่บ้างแหละแล้วอยู่ทีมเราแล้วมันบอกเดี๋ยวกูแบกเอง
ผมแนะ
เออเดี๋ยวผมไป BR กับ พี่บอลพี่บาสครับ
โอ้ยพี่
อ๋อ
โอเคครับพี่ขอบคุณที่มาครับพี่ขอบคุณที่แวะมาพี่
ครับ
ยำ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 
ครับครับ
น้องนายเห็นป่ะมันก็มีโกโจ <laughs> มันมีโกโจด้วยฝั่งตรงข้ามอ่ะเห็นป่ะนี่โกโจมาแล้วน้อง กลางอาณาเขตโกโจก็แคมป์ไง
ไอ้พวกนี้เขาเล่นแคมป์กันเหรอ
โอ้ยโดนหาอะไรวะ
เดนแมทมันไม่ต้องแคมป์ก็ได้
โอ้ยโอ้ โดนอะไรวะ เกือบตาย
โอ้ยด้านล่างพี่จะตายแล้ว
ตายหนึ่ง
มันแอบ
ตรงไหนยิงวะ
ตรงวง
โอ้โห
ตาย
เวียนพี่วงเวียน
ผมก็มาไง เฮ้ย สวยสวยสวย บันไดตายหนึ่ง จะออกกลางมากลางกำลังวิ่งนะ มันจะมาหาเราปะอ๋อเขาฐานเราอะอ้อมฐาน ตายอุ้ยวู sniper เฮ้ย ตาย ตัวมา
อัดมาอีกตัว
โอ้โหผมตายผมเลื่อนโลพี่
โอ้โหโดนสองเลย
ผมกำลังบอกพี่เลยมันมีตัวมา <laughs> แต่ไม่ได้บอกตรงไหน โอ้พี่บุลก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 
อ๋อ มองไม่เห็นตัวมันเลย โอ้
กลางอาณาเขตอยู่นี่แน่นอน นี่แน่กลางอาณาเขตมีตัวหนึ่ง ใจเอ๋เอาไม่มีวะเหนื่อยวะ กลางอาณาเขต
ในห้องมืด
ตายหนึ่งโอ้ยยิงมัวแต่ยิง DL ยิง DL แม่งไม่โดนหัว
โอ้ย ไม่ถนัด
โอ้โห ได้ตัวเดียว ตายตัว
ตายหนึ่ง
หลังตายสอง
ตายหนึ่ง ทีมเห็นปะน่ะ โอ้โหกูจะช่วยทีมแต่ไม่ช่วยดูตัวเองเลยว่ามันมา นี่แน่
เดียว
นี่แน่
ข้างหลังเข้า
ครับ
ได้ปะเสียง
เฮ้ย
ไม่ใช่
กลางพี่อยู่กลาง เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ตาย ไม่มีใช่ไหม
แล้วผมวิ่งเป็น hard point เลย
เอออยู่ห้องมันตะไน
อ้าวโอ้เป็นหลับแทงอ่ะ
จากน้ำมาดิ
อุ้ยไม่ตาย
UAV ให้ครับ อ๋อโอ้แม่งซุ่มอยู่
โอ้พี่ ขอโทษโอ้โหมันก็ซุ่มหนูยิงหนูเหมือนกันวะ
มองไม่เห็นเออแม่งซุ่ม
ใกล้จบแล้วพี่
หลังเข้า
ตายหนึ่ง สวยน้องนาย พี่วิ่ง ตามมา ไปหน่อยวะหันหลังหันหลังหันหลัง มันข้ามบันไดมาแล้วโอ้โหอติพี่หมดพอดีไอ้เหี้ยหมดต่อหน้ามัน
โอ้ย ผมโยนโทฟี่พอดี
ซุ่มเหรอไอเวน
หมดต่อหน้ามันพอดีเลยอ่ะ
ซุ่มเหรอ
เฮ้ยเอามาจากไหนเนี่ยข้างหน้าตัวนึง โอ้โห
ซุ่มเหรอ
สวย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 
โอ้โหกำลังจะตายเลย เอ้ย
โกโจไม่ทำงานโกโจโดนยิง <laughs> โกโจโดนยิงอย่างเดียวเลยอ่ะ พี่โกโจโดนยิงอย่างเดียวเลยอ่ะพี่ คอมเพลโกโจไงโดอย่างเดียวเลยใช่ไหม กูอายเขาอ่ะเปลี่ยนตัวแป๊บนึง <laughs> อายเขาอ่ะ <laughs> โกโจซาโตรุ <laughs> ผม AK47 ด้วยไงรอบเนี้ย รอบนี้ AK47 ดูเฮ้ยแต่ลืมเอา
แชร์ QQ9 ให้น้องนายด้วย
ปืนพกมาโหเสียดาย เออว่ะต้องเล่นคู่ปืนพก AK47 หนูอะ หนูแต่งช้ามาแต่ได้อยู่
มีคนแย่ง
โอ้ยยิงไม่โดน
โอ้แม่งอยู่โคตรไกลอะ
ตาย
ที่เลย
ระวังระวังอะ ขวาขวาขวา
เฮ้ย ตายตายตาย ขอบคุณที่บอกพี่ตาย
แม่งยืนดักเลยอะฝั่งเนี้ย
เฮ้ยโอเคตาย ตาย
โอ้โห อัดอ้อมให้หน่อยดิ
เฮ้ยหนู AK47 พี่อ้อมมีอะไรอะ ตาย ตาย
มันอยู่สามมันเลยพี่
เออแม่งเจ็บแล้วเจ็บอีกไม่ร่วงสักที
โอ้โหโดนอ้อม
เฮ้ย
แล้วอุดนาย
ตาย
แม่งทำระยะโคตรดีเลย
สลับเกิดเหรอ
เออ มีคนอ้อมให้แล้ว
เฮ้ยตาย
ได้ป่ะมันเดนแมทนะ
เฮ้ย ตาย มันไม่มีปืนพกอะถ้ามีปืนพกวัดได้อยู่เมื่อกี้ สวย ตาย
พี่เอเคอันใหม่สโคปมองง่ายมาก
ตาย
โหดมาก
โอ้โหทีกูหันขวาไม่โผล่กูยิงปุ๊บโผล่ปั๊บเลย โผล่เปล่าตายโอ้โหบน อ๋อโดนแต่มันดักยิงหนูอ่ะไอเคหนูลาดปุ๊บมันยิงปั๊บเลยพี่ไอเคหนูได้แกใส่เก็บเสียงอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ในห้อง โอ้โหแม่งยืนอยู่ในห้องเลยซุ่มเลย
ตาย โผล่ไหน โผล่นี้เปล่า โอ้โหดูโดน เฮ้ย มาแล้ว อุ้ยไม่ตาย โอ้ชอบโดนขัดจังหวะเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงสายยิงเลยหันไปดู <laughs> ตกใจ
เฮ้ยเหี้ยแม่งรอดไปได้ไงวะตัวกลาง
โดนเสียจังหวะตลอดเลย
อุ้ยอ้าว
อ๋อ
โอ้โดดอ้อม
ตรงไหนวะ สวยสวยสวย ว้าว
โอ้ย
โอ้แปะ น้องนายมีตัวไปข้างซ้าย โอ้โหพี่ตายแทนไม่เป็นไรไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไร <laughs> สวิตช์เบสแล้ว มุมดันมา กูไม่มีปืนพกเฉยๆพวกนี้
เฮ้ยมันดักอยู่ตรงนี้
ดันมา ดันมา กูให้หมด เกิดมา กูให้หมด กูให้หมด เฮ้ย กูให้หมด อ้าโดนดูเลย <laughs> จวบ
จวับจวับ
มันเอาพรมแดงไร้ขอบเขตใส่ผมอ่ะ
นี่ไงเข้าหัว แม่งดัก แม่งดัก
<laughs> นี่ลูกสาว
ยิงเข้าหัวเลย
ต้องเอาลูกสาวมายิงอ่ะ
ดูเขาเล่นแล้วกัน
ด้วย
โอ้ยมันดักตรงกลาง
โอ้ย
นี่ไงดักข้างบนตัวบนตาย
ตาย สวย
แม่ผมระเบิดเลยนะ
โอเคสวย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  ระเบิด
ผมเจาะบ้านมันอยู่
แล้วผมไม่ได้โทรฟี่
ตาย อุ้ยสไลด์ไม่ติด โอ้โหวนยิง มัวแต่จะสไลด์อยู่
บนแตก
สวย
เจาะบ้านให้เจาะบ้านให้
เดี๋ยวบนจะขึ้นอีกประมาณ5 วิเลงรอเลยพี่ โดน sniper ว่ะ
บนไม่ขึ้น
ตายก็อยู่ข้างหมดเลย เอ้ยเข้าบ้านพี่ไปแล้วเพื่อมายิงโอ้
โอ๊ยเอ้า
โห ทีมไม่ยิง
บนมันขึ้นไปแล้วนะ
ใช่
ใช้ RPD เหมือนผมเลย
โอ้ยทีมเราโหดพี่ไม่ต้องอะไรเยอะ ตาย โอ้โหยิงแม่งไม่โดน พี่ดีเล่นขอบ้านพี่มันวิ่งไปทั่วเลยอะวิ่งแบบในบ้านมันอะมันไม่ได้วิ่งไอ้เนี่ย ตรงไหนโผล่แล้วยิงไม่ถูก เออ ยิงไม่ถูกเลย ตาย
นี่ไง
ตาย
เจาะทะลุบ้าน ดักเหรอ
ตาย
ยืนดักเหรอเจาะทะลุบ้านเลย
โอ้โหเกิดใหม่การยิงไม่ได้ โอ้โหไม่ตาย RPD ยิง
ตัวเดิมเลยนี่หว่า
โอ้โห
อืม
สวยสวย สวยสวยสวย ติดสองคนพี่น้องไง อุ้ย
โอ้โหตายวะกูไม่ตาย
ว้าว เอา ลูกจอยสีไม่ เอาสวยเลย เออ เอาสบอ
เดี๋ยวพ่อ
เอาสบอ ตรงนู้นอะไรกันเอาโอ้โหตาย <laughs> มันครบหลังฐานเลยวะกดขนาดนี้ โอ้โหไม่ทันมัน สวยสวยสวยแทงแม่งเลยไง <laughs> แทงแม่งเลยไง โหดมากโหดมากโหพี่คนนี้เล่นโหดว่ะ
อืมตาไหน
ดูโบ
เป็นไง นี่
โบ อย่างโหด